ในคลิปนี้ผมสอนวิธีการ AFK Event World Boss แบบ Full Auto เอาให้ข้ามวันข้ามคืนกันไปเลยทำยังไง ไปดู โอเคผมสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้เนี่ยก็คือผมจะมาสอนวิธีการ AFK Event World Boss นั่นเองนะครับที่หลายคนบอกว่า เฮ้ย พี่มัน AFK ไม่ได้นะครับแต่ว่าผมได้วิธีแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการ AFK World Boss นะบอกเลยว่ามันง่ายกว่าที่คิดมากๆเลยนะเออนะครับผมผมได้ไปเจอมาฝรั่งสอนนั่นเองนะครับผมก็เอามาแชร์ให้กันแล้วกันนะครับผมโอเค ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าวิธีการ AFK เนี่ยจะมี สาม วิธีนะครับหนึ่งเลยก็คือการใช้ในโทรศัพท์นะครับสองคือวิธีการใช้ในคอม และ สาม ก็คือวิธีการใช้บน Cloud Phone นั่นเองนะครับและผมบอกได้เลยว่าวิธีที่สามเนี่ยคือวิธีที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการใช้บน Cloud Phone เนี่ยสามารถเปิดข้ามวันข้ามคืนได้เลย ไม่มีปัญหาการหลุดการเด้งอะไรเลยนั่นเองนะครับแล้วผมจะมาแนะนำในวิธีนี้นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าวิธีอื่นก็สามารถทำตามวิธีที่ สาม ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า Cloud Phone เนี่ยจะเป็นการจำลองมือถือ นั่นก็เท่ากับว่าคุณก็สามารถใช้มือถือของคุณทำตามได้นั่นเอง และสำหรับใครที่ใช้บนคอมนะครับก็อาจจะต้องใช้ผ่าน emulator ที่เป็นการจำลองมือถือ เช่นมูมูหรือว่าจะเป็นโปรแกรมอื่นๆต่างๆ ที่เป็นระบบ emulator นั่นแหละครับที่เป็นการจำลองมือถือนะครับนั่นแหละนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดทีมกันก่อนเลยนั่นเองนะครับซึ่งทีมที่ผมจะใช้เนี่ยผมใช้แค่ สอง ตัว damage หลักเท่านั้นเอาจริงๆมันตัวเดียวด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ารวมพุชชี่ไปด้วยนะครับผมก็จะมีพุชชี่มีซูนะ สองตัวนี้เท่านั้นผม ก็สามารถ AFK ได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วผมก็ขอแนะนำว่าถ้าเป็น buff อัลติมาหรือว่า buff แดงจะดีที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่า Exodia ก็ใช้ได้นะแต่ว่า Exodia ก็อาจจะช้ากว่าใช้ buff แดงนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เป็น Exodia เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้มีตัวอื่นไปช่วยด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีอัลติมานะครับหรือว่า buff แดงก็ผมจะใช้แค่ สอง ตัวแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นตัว buff อยู่ไหนวะ ตัว buff นี่ครับผมโรบินนี่ครับแล้วก็ตัวเงินอย่างเซนคูนั่นเองเนี่ยผมแค่นี้เท่านั้นเนี่ยผมสี่ตัวนี้เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอ่า stat แล้วก็พวก buff อะไรต่างๆหน่อยแล้วกันนะครับก็จะมีพุชชี่ใช่ไหมนี่ buff ก็ประมาณนี้จริงก็ให้มันเกิน S ไว้ก็ดีที่สุดเนี่ยผมแค่นั้นก็พอแล้วนะครับและสุกุนะก็เช่นกันให้มันเกิน S ไปนิดนึงนิดๆหน่อยๆก็ได้เหมือนกันจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ว่าถ้ามีก็จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ buff เนี่ยผมอ๋อก็อย่างที่บอกไปนะครับ buff ต่างๆก็ใช้เป็น buff แดงไปเลยนะครับผมจริงๆก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่า Exodia ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็น buff แดงก็จะคุ้มค่าที่สุดมันจะง่ายและดีที่สุดนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ก็เหมือนกันเลยนะครับ buff ก็บวกหกร้อย damage บวกระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก skill damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีบอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ dot damage นะครับประมาณนี้บอกเลยว่า <laughs> แม่งโกงมากนะครับสำหรับ buff อันนี้โอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ Artifact กันหน่อยครับสำหรับ Artifact นะ ก็ผมก็จะใช้เป็น Crimson Hellblade นะครับแล้วก็ควรจะมี Ancient นะครับผมไม่มีก็ได้แต่ว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับอาจจะ AFK ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันบอสอาจจะลบตัวเรานะครับแล้วเราก็ไม่เหลือตัวเล่นแล้วนะครับก็แนะนำว่า ให้ buff Ancient ดีที่สุดนะครับแล้วก็สำหรับพุชชี่ผมก็เอาอะไรก็ได้ให้มันนั่นแหละนะครับที่มี buff Ancient ให้มันปล่อยได้สองตัวแค่นั้นพอนะครับผม แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนจะไปดูกันนะครับผมผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้แบบชัวร์มากๆ ก็เอาตัวไปเพิ่มก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโบลอสไม่ว่าจะเป็นฮาจุนไม่ว่าจะเป็นดาร์กเน็ตดีวิลหรือแม้กระทั่งโกโจเนี่ยก็ได้หมดเลยเป็นตัวแบบตัวกด skill อ่ะเนี่ยผมบอกเลยว่าเอาตัวกด skill หรือว่าตัวที่หาง่ายๆก็ได้เนี่ยอย่างกระบองเหล็กโซนิกเจนอสอะไรเงี้ยหาง่ายมากแล้วก็ skill กดเนี่ยค่อนข้างจะแรงมากเลยครับประมาณนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการจัดทีมผมก็จะใช้สี่ตัวหลักๆนี้แล้วกันเพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันใช้น้อยแล้วก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมประมาณนั้นขั้นตอนไม่เยอะด้วยโอเคเราตัดไปที่หน้า Cloud Phone ของเราก็คือ VSphone นะครับผมไปโอเคครับผมก็ต้องบอกกันเลยว่าผมจะแบ่งช่วงตอนของวิดีโอนะครับว่าเป็นช่วง VSphone ช่วงตั้งค่าแอปและก็ช่วงตั้ง macro นะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ในช่วง VSphone นะครับก็ VSphone เนี่ยจะเป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมซึ่ง Cloud Phone คืออะไรก็เรียกง่ายๆก็คือมือถือออนไลน์นั่นแหละนะครับผมแค่เรา login เข้าไปเปิด macro แล้วเราก็ปิดเว็บปิดหน้าจอมือถือเรานะครับมันก็ทำงานอย่างนั้นไปตลอดแปลว่าเราจะสามารถเปิดข้ามคืนได้เปิดข้ามวันได้แล้วก็ไม่ได้ใช้เน็ตตัวเองไม่ต้องเปิดด้วยเครื่องตัวเองด้วยซ้ำนะครับผมมันจะ run ให้เราตลอดเวลาย้ำว่าตลอดเวลานะครับแปลว่ามันก็จะ AFK แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าวิธีนี้ดีมากๆนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องเปิดเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับผมโอเคซึ่งแพ็คที่ผมแนะนำเนี่ยครับจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับนี่กดมาที่ ซื้อต่ออายุเนี่ยผมก็ลิงก์จะอยู่ใต้ description เลยนะครับผมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของผมเองนะครับผม ก็นี่นะครับผมแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ เอ็ม วี ไอ พี นั่นเองนะครับเพราะว่า เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะเป็นแพ็คที่ดีที่สุดปัญหาน้อยที่สุดหรือเรียกง่ายๆว่าไม่มีปัญหาเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้ วี ไอ พี เค วี ไอ พี เอส วี ไอ พี เอ็กซ์ วี ไอ พี เนี่ยมันเป็นสเปคที่ ไม่ได้ดีที่สุดเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราใช้ดีที่สุดมันก็จะไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้ วี ไอ พี อย่างเงี้ยนะครับสเปคมันต่ำมันอาจจะแบบมีอาการหลุดบ้างเปิดอยู่ค้างคืนแล้วเกมเด้งอะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี จะดีที่สุดนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่งบน้อยเนี่ยผมผมก็จะแนะนำเป็น เอส วี ไอ พี ขึ้นไปแล้วกันนะครับเพราะว่า เอส วี ไอ พี ขึ้นไปเนี่ยก็คือค่อนข้างดีแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเด้งหรือจะหลุดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า นั่นแหละนะครับสำหรับคนที่งบน้อยก็อาจจะลองที่ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ผมต้องบอกว่า ลองสักเจ็ดวันก่อนก็ได้ครับก่อนที่เราจะซื้อเป็นสามสิบวันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่ายิ่งซื้อเยอะนะครับเช่นสามสิบวันเก้าสิบวันหรือหนึ่งปีเนี่ยมันจะยิ่งถูกลงนะครับผมประมาณนั้นโอเคพอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกอ่าแพ็กเกจสินค้าก็คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีประเทศไทยด้วยนะครับบอกเลยเลยว่าไม่ ping แน่นอนนะครับเวลาเราเชื่อมเข้าไปเงี้ยนะครับนี่แล้วก็จะมีวันเราก็เลือกไปเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผู้ใช้ใหม่เนี่ยมีลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยบอกเลยว่าถูกมากๆครับแบบ น่าจะถูกที่สุดในไทยแล้วนะสำหรับ VSphone นี้ครับผม โอเคแต่ที่เราเลือกแล้วเนี่ยสมมติผมเอา สามสิบ วันเนี่ยผมก็ สิบสามจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับอันนี้คือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าผู้ใช้ใหม่เนี่ยมันจะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่ามันจะเหลือประมาณ สามร้อย กว่าๆนะครับประมาณนี้ นี่คือได้ สามสิบ วันเลยนะ และสเปคที่ดีที่สุดเลยนะครับโอเคพอเสร็จแล้วนะครับเราก็กดยืนยันการสร้างขวาล่างตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับผมมันก็จะมีอ่า Shopee Pay พร้อม Pay True Money อะไรพวกนี้ก็ทำการชำระเงินไปเลยนั่นเองนะครับ True Money เนี่ยได้หมดเลยนะ ก็ลองดูกันได้ครับโอเค เสร็จแล้วนะครับผมพอเราเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้เครื่องมาตรงนี้เลยนะครับผมโอเคณตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าแอปแล้วนะครับผมใครที่ข้ามมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมการตั้งค่าแอปนี่ก็จะเป็นอ่าเหมือนหน้าจอโทรศัพท์อย่างนี้นะครับผมโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วภาษามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือไม่ใช่ภาษาไทยเนี่ยก็กดไป setting ครับผม แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ ไปที่รูปตัว i ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับที่มีรูป A ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกอันบนสุดครับผมนี่อันนี้นะ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดรูปบวกนะครับตรงนี้ จากนั้นก็กดภาษาอังกฤษไปเลยครับ นี่ครับผมแล้วก็ทำการเลื่อนขึ้นมาวันนี้ เรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็เปลี่ยนภาษาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่ามีภาษาไทยด้วยนะ ก็ลอง search เข้าไปก็ได้ครับนี่ search ตรงนี้แล้วก็ ที เอช นี่ครับผมมีภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับก็ทำให้เราเข้าใจง่าย แล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนสุดเรียบร้อยครับผมประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าภาษา ต่อไปครับผมแอปที่เราจะใช้อย่างแรกเลยก็แน่นอนครับว่า Roblox นะ และฟังครับผมทุกคนต้องฟังนะว่าใน Cloud Phone อันนี้นะครับมันจะมี Roblox สองแบบนะครับก็คือ Roblox วี เอ็น นะครับและ Roblox ธรรมดา ซึ่งเราต้องโหลด Roblox ธรรมดานะ เพราะว่า Roblox วี เอ็น เนี่ยมันจะเป็น Roblox เวียดนามนะครับแล้ว Roblox เวียดนามเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ใช่ global มันไม่ใช่ อ่า Roblox ทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าเรา login ใน Roblox เวียดนามแล้วเนี่ย ไอ ดี เราจะโดนดึงกลายเป็น ไอ ดี เวียดนาม เราจะไม่สามารถเล่นใน Roblox ธรรมดาได้ เพราะนั้นสำคัญมากๆครับโหลด Roblox ธรรมดานะ เรียบร้อย โหลดไปเลยครับผม นี่ไวมากๆครับ เพราะว่าเครื่องแรงเน็ตแรงแน่นอนนะครับไม่มีหลุดอย่างแน่นอน เราก็ติดตั้งไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม เราติดตั้ง Roblox ไปที่เรียบร้อย แล้วก็มีอีก สองแอปที่ผมจะแนะนำนะครับในการใช้ ซึ่งก็จะมีอันนี้ครับผม Auto Clicker นี้ แล้วก็โอเคโหลดไปก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็ Auto Clicker อีกอันหนึ่งก็คืออันสีฟ้านี้ อันนี้จะเป็นอันที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับผมก็โหลดไปเลย ไวมากครับ เพราะว่าเน็ตแรง <laughs> โอเคครับผมพอเสร็จแล้วก็มีอีกแอปหนึ่งที่ต้องใช้นะครับสำหรับใครที่ใช้ใน Cloud Phone ของ VSphone นะครับผมก็ search ไปเลยครับว่า Screen S C R E E N Screen แล้วก็ค้นหาไปเลยนะครับโหลดแอปแรกครับผมโหลดเข้าไปเลย นี่โหลดไปเลยครับโอเคผมพอเราโหลดทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเลยเรามาตั้งค่าไอสกรีนก่อนเลยนะครับนี่แอปนี้นะครับผม อ่าสำหรับใครที่ใช้ในโทรศัพท์เครื่องของตัวเอง หรือว่าใช้ในคอมหรือใช้ในมูมูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องโหลดแอปนี้ก็ได้นะสำหรับอ่า Control Screen Orientation อันนี้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องโหลดก็ได้นะครับเพราะว่าอ่าที่ผมโหลดในนี้เนื่องจากว่า Cloud Phone มันไม่สามารถ เอียงหน้าจอด้วยตัวเองมันได้นะครับประมาณนั้น โอเคแล้วก็อนุญาตอนุญาตอะไรไปให้หมดเลยครับนี่ allow อ่า allow ไปให้หมดเลยครับผมแล้วก็อันนี้ไม่อนุญาตไปแล้วกันอันนี้มันอ่า notification notification หรือว่าการแจ้งเตือนก็โอเคไปนะครับนี่สองอันบนนี้ครับกด ไปเลยนะครับผมกดติ๊กไปเลยนะครับแล้วก็จะมีแล้วก็ตรงนี้เนี่ยครับผม select screen orientation กดเข้าไปครับแล้วก็กดที่ เก้าสิบ นี่เรียบร้อยครับผมเราก็เอียงหน้าจอได้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากนั้นนี่ครับก็ขอซูมแป๊บนึง อ่าโอเคครับผมจากนั้นเราก็มาล็อกอิน Roblox ก่อนเลยครับโอเคครับผมพอเราล็อกอิน Roblox เลยก็ตาม ทุกคนใครจะล็อกอินอะไรก็ล็อกอินไปเลยครับผมเป็นอ่า ไอ ดี ของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยครับผมอันนี้ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยครับเหมือนกับการใช้ในโทรศัพท์เลยคือผมว่าผมเขียนถูกแล้วนะแต่ว่าบางทีก็อาจจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับก็ลองอ่าออกเข้าใหม่หรือว่าลองกดรีเครื่องก็ได้ครับนี่ด้านขวาตรงนี้จะมี restart ครับก็สามารถลองรีเครื่องได้ครับแต่ว่าผมจะลอง ออกเข้าใหม่แล้วกันโอเคผมตอนนี้ผมล็อกอินเข้ามาได้ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมอ่าเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าครับผมเข้าเกมได้เลยครับทีนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการตั้งค่า macro แล้วครับผมโอเคครับผมก่อนจะไปดูกันต่อเนี่ยตอนนี้เนี่ย VSphone มีโปรโมชั่นนะครับ Up Reward คูณสอง in Black Friday Black Friday นี้รับรางวัลเพิ่มเป็น สอง เท่าทั้งทดลองการใช้งานฟรี การสั่งซื้อโค้ดเปิดใช้งาน และการชวนเพื่อน หนึ่งเลยคือระยะเวลาทดลองเนี่ยคูณ สอง สัมผัสประสบการณ์ VSphone แบบเต็มที่ สองลุ้นรางวัลเมื่อซื้อหรือเติมเวลามีสิทธิ์ได้ของรางวัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม โปรพิเศษจากร้านโค้ดเปิดใช้งานมีทั้งโค้ดสามชั่วโมงและโค้ด หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่ ชวนเพื่อนและรับเวลา Cloud Phone เพิ่มไปสองเท่าระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า หรือวันนี้นั่นเอง และจะสิ้นสุดในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ก็รีบเลยนะครับผม โอเค ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็ผมลืมให้ อ่าเปิดแอปนะครับผมนี่แอปนี้ครับผมแอป Auto Clicker นี้นะครับผมเราจะใช้อันนี้นะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องไปอ่ากดยอมรับอะไรพวกนี้ของ ตัวแอปก่อนนะครับผมนี่ก็ติ๊กถูกไปให้หมดนะครับแล้วก็ allow access นะครับกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ accessibility service permission กดเข้าไป เลื่อนลงมาแล้วก็กด set up now ครับ อ่าหลังจากนั้นนี่ก็จะมีให้เราเปิด permission ก็กดเข้าไปครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ อ่าเลื่อนลงไปแล้วก็อนุญาตเลยครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็กลับมาที่หน้านี้โอเคแล้วก็มันจะมีหน้าต่างขึ้นมานี้เลยครับผมนี่คือพระเอกของเราเลยนะครับในวันนี้ โอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็กลับไปที่หน้า Roblox โอเคครับผมมาแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมพร้อมกับ auto clicker ของเราแล้วนั่นเองนะครับผมมาซึ่งทีมที่เราจัดไปก่อนหน้านี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปลุยครับผมสำหรับด่าน World Boss ตรงนี้เข้าไปเลยครับ แล้วก็กด create แล้วก็เข้าเลยครับผมเราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะเลือกโหมด Super Fast Wave ไปเลยครับ แล้วก็กด Start ไปก่อนเลยนะครับในตาแรกเนี่ยเราจะ set up หน้าจอก่อนครับนี่เลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ซูมออกนะครับผม สำหรับในคอมนะครับใครที่ใช้ในคอมเหมือนผมนะครับให้กด Control ค้างแล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์นะครับปึ๊บ อ่ามันอาจจะงงๆนิดนึงนะครับมันจะแบบ <laughs> มันจะซูมออกทั้งในหน้าเว็บด้วยนะครับแล้วเราก็ซูมกลับคืนนะครับเอาอ่า cursor เมาส์เนี่ยชี้ออกมาตรงเทาๆนี้แล้วก็ซูมกลับคืนครับ อ่าเห็นไหมแล้วก็ใน อ่าคาวโฟนของเราเนี่ยมันก็ซูมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคหลังจากนั้นให้เราเดินลงมาครับ ค่อยเดินลงมานะ นี่ผม ให้อยู่อ่าประมาณแป๊บนึงนะขอจัดก่อน ประมาณนี้ครับผมให้มันเหลื่อมๆนิดนึงนี่ครับ นี่ เราอยู่ประมาณช่องยาวตรงนี้เนี่ยผมการยืนของเราเนี่ยครับแล้วก็ ตรงเงินเนี่ยมันจะห่างกับตรงนี้ประมาณหนึ่งคืบครับนี่ประมาณนี้แล้วแล้วก็เราไปตั้งค่าก่อนเลยนะครับใครที่เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะครับ ก็มาที่ graphic mode ครับผมแล้วก็ปรับให้เป็น ขีดเดียวพอนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เราใช้ทรัพยากรเครื่องได้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็มันจะทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่องการเด้งการหลุดอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับคือเดิมทีแล้วเนี่ยเครื่องมันแรงอยู่แล้วนะครับแล้วคือเราทำแบบนี้เพิ่มไปอีกเนี่ยมันก็จะไม่การันตีว่าเราจะไม่เด้งหรือไม่หลุดอย่างแน่นอนครับ ประมาณนั้นแล้วก็ใครที่เปิดกราฟิกอะไรเนี่ยเปิด เอฟเฟกต์อะไรไว้เนี่ยปิดให้หมดครับแล้วก็เปิด low mode ไว้ด้วยนะจะทำให้เราเนี่ยลื่นที่สุดนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอนโอเค พอทุกคนทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรารอนะครับรอเลยนะครับรอศัตรูชนบ้านครับให้มันขึ้นหน้าแบบ กด เริ่มใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็รอแบบโอเคครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนี่พอเรา ปล่อยศัตรูชนบ้านไปเรียบร้อยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ออกมาใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดปุ่มที่มันเป็นวงกลมตัวนี้เนี่ยผมกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ skip ไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปอีกทีครับ นี่มันก็ขึ้นหน้านี้ออกมาเราก็กด Never Show Again ไปเลยแล้วก็กด Start เลยครับ หลังจากกด Start แล้วมันจะทำการเริ่มอัด macro แล้วนะก็ให้ทุกคนทำตามผมเลยนะครับ กด Start ก็กด Retry ครับ แล้วก็กด Super Faster Wave แล้วก็กด Start ค่อยๆทำเนี่ยครับผมไม่ต้องรีบนะ แล้วเราก็รอตังค์ครับผมแล้วก็วางตัวเงิน เนี่ยมาแล้วครับผม วางไปเลยนะครับประมาณนี้เนี่ยผมให้วางพยายามทำให้มันคล้ายๆผมมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้อ่าไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ นี่เราก็ค่อยๆวางไปครับ ตัวเงินเนี่ยตามจุดเนี้ยผมอ่าบอสมันอาจจะบังนิดนึงนะครับแต่ว่าเรายังพออ่าดูออกครับว่ามันต้องกดตรงไหนตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย อะไรนั้นเราก็กด Unit Manager แล้วก็อัพ หนึ่ง สอง สาม โอเคแล้วเราก็วางตัวโรบินไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็กด auto up ไปเลย รอให้โรบินมันอัพตันครับ โอเคครับผมโรบินตอนนี้อัพตันไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะวางพุชชี่ละ วางประมาณนี้ครับผมให้มันเหลื่อมๆสักนิดนึง โอเคหลังจากที่เราวางพุชชี่ครับ กดพุชชี่ก่อนเลยครับแล้วก็กด Reset Universe ไปเลย หลังจากนั้นก็วางพุชชี่ต่อครับ พยายามอย่าให้มันชิดกันมากครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะวางติดๆขัดๆนี่วางซูนะต่อเลยครับ กดไปเลย เรียบร้อยผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นเรากดไปที่ซูนะ ฮึบเราก็กด auto ไปเลยครับ เรียบร้อยครับผมผมบอกเลยว่าบอสเนี่ยตายไวมาก ดูดูโอ้โห บอกเลยว่าซูนะนี่โคตรโหดครับผมและยิ่งใช้กับ buff แดงแม่งโกงมากครับสำหรับซูคุนะคือกด skill เดียวเนี่ยจบเลยนะเอาโอเคหลังจากนั้นเราก็กดอ่า อ่าตรงหน้าจอไปสักจุดหนึ่งครับนี่ตรงนี้ก็ได้ครับกดเข้าไปแล้วก็ปิดโค้ดไปเลยนะครับด้านขวาเรียบร้อยครับผม เพียงเท่านี้อันนี้คือ macro เราเสร็จแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะครับผมเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับเรารอให้ wave มันจบที่ห้าสิบพอ wave จบปุ๊บ เรารออีกสักห้าวิเพื่อว่าเผื่อเหลื่อมนะครับผมแบบว่าบางทีอาจจะมีเน็ต lag นิดนึงเกม lag Roblox lag นิดนึงนะครับผมก็เผื่อไว้สัก ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับผมแล้วเราค่อยปิด macro นะครับแล้วเราก็เปิดวน loop นะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอดูนะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยให้มันจบ wave ห้าสิบไปเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ wave สี่สิบเก้าเลยครับเดี๋ยวจะจบเกมแล้วนี่ wave ห้าสิบเรียบร้อยครับผมจบเกมนี่ครับแล้วเรารออีกสักห้าวินี่ประมาณสามนาทีสี่สิบวิ รอแป๊บหนึ่งอ่าแล้วเราก็กดสีแดงครับเราก็ตั้งชื่อครับ ก็จะตั้งชื่อว่า World Boss ครับ ดับเบิลยู บี นะครับแล้วก็ save ไปเลย อ่าหลังจากนั้นเราก็กด Infinite Loop ครับ เรียบร้อยครับผมกดตกลงไปเลยนะครับเพียงแค่นี้ macro เราเสร็จไปเรียบร้อย โอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวเราลองกด replay ครับปึ๊บ อ่า รอดูนอนดูหรือทำอะไรก็ได้ครับผมแล้วแต่เลยเนี่ยผมมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกสักรอบหนึ่งว่า macro มันทำงานดีไหมทำงาน perfect ไหมเนี่ยครับผมเราก็เปิดไปเลยนะครับรอดูครับผมเช็ค อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า เช็คงานนี้ครับผมว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับผมก็รอดูครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราครบ loop แล้วครับผม สี่สิบ step นะครับดูจากด้านซ้ายได้เลยนะนี่ตรงนี้ครับ นี่นะครับขึ้นว่าครบ loop สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็รออีกหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับอันนี้คืออ่าเป็นการรอ macro ครับคือแอปมันจะบอกว่าอ่า action ต่อไปเนี่ยเหลือกี่นาทีนะครับนี่ต้องรออีกหนึ่งนาทีกว่า แล้วก็จบเนี่ยครับผมเพียงเท่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรารอดูว่าตัวเกมเนี่ยหรือว่าตัว macro เนี่ยมันจะกดดีอ่า ตัว macro เนี่ยมันจะกด replay ให้เราไหมนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอดูครับอีกหนึ่งที่ เรียบร้อยครับผมจบเกมครับและดีเหลืออีกห้าวินาทีเดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะกด replay เราไหม สอง หนึ่ง ชึบ เรียบร้อยครับผมนี่เป็นไงครับผม macro World Boss บอกเลยว่าดีมากๆครับ AFK ไปเลยครับได้ของแบบมหาศาลอย่างแน่นอนนะครับผม ก่อนแรกเนี่ยผมหาวิธีตั้งนานนะครับแล้วมาเจอวิธีนี้โอ้โหสบายมากๆครับและก่อนอื่นอย่าเพิ่งไปไหนครับผมทุกคนดูนี่นี่ครับผมกดขวาบนนี่ตรงนี้มีรูปกากบาทตรงนี้เห็นไหมผมกดเข้าไปปุ๊บ มันจะปิดหน้าจอไปใช่ไหมนะครับอันนี้คือเราสามารถปิดคอมนอนหรือว่าปิดโทรศัพท์นอนได้เลยนะเออแล้วก็ต้องบอกว่าวิธีนี้ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมเลยนะการใช้ Cloud Phone เนี่ยครับมันง่ายมากๆครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูว่าอ่าสมมุติว่าเราอ่า ผมปิดคอมนอนไปแล้วนี่ครับตอนนี้อ่าตอนนี้เช้าแล้วหกโมงเช้าผมกลับมาเช็คครับกดเข้าไปที่เดิมปุ๊บ โอ้ เรียบร้อยครับยังสามยังมันยัง AFK วนไปอยู่นะครับผมดีเป็นไงบอกเลยว่าสบายมากครับและคือเปิดข้ามวันข้ามคืนได้อย่างแน่นอนสบายๆครับแบบนี้ ง่ายมากๆครับเป็นไงครับทุกคน ดีไหมเนี่ยครับผมสำหรับ Cloud Phone เห็นไหมบอกแล้วว่าวิธีนี้เนี่ยดีที่สุดแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดคอมเองไม่ต้องเปิดโทรศัพท์เองไม่ต้องเสียค่าเน็ตด้วยซ้ำเนี่ยครับผมเรา Cloud Phone เราเนี่ยเปิดแทนเราไปเลยนะครับผมง่ายมากๆครับโอเคประมาณนี้ครับผมทุกคนวิธีการตั้ง macro แบบ World Boss เนี่ยทั้งสามวิธีอาจริงมันก็คือวิธีเดียวนะครับใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับผมประมาณนี้ทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ฝากด้วยรายการนะครับผม VSphone นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะใครที่สนใจกดเข้าลิงก์ผมไปได้เลยนะครับผมใช้ในคอมเมนต์หรือใน description ได้หมดเลยครับผมก็กดเข้าไปเลยครับประมาณนี้ก็ส่วนนี้คิดอย่างไรบ้างครับสำหรับวิธีการ AFK World Boss แบบนี้ครับง่ายกันไหมนะครับแล้วก็อยากให้ผมมาสอนวิธีอะไรอีกไหมก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมีมาสอนเรื่อยๆครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยรายการนะครับสงสัยแล้วสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยก็ตอนนี้วิดีโอคอมมูนิตี้สามารถมาเพื่อเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะมีแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด เฟียแล้วเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด